หวังว่าไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วกันนะครับโอ้โห CR7 คริสเตียโน โรนัลโดพี่โดนะครับ หวังไม่เจ็บไม่ป่วยจะพาฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสไปเล่นยูโรในปีหน้านะครับตั้งเป้าไว้แล้วหมายมั่นปั้นมือซะหน่อย ล่าสุดคริสเตียโน โรนัลโดครับหวังไม่เจ็บและไม่เจอปัญหาอะไรเพื่อที่จะได้ไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสทำศึกยูโรรอบสุดท้ายในปีหน้าหลังพาทีมผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ โปรตุเกสตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูโรที่เยอรมันปีหน้าหลังเอาชนะสโลวาเกียเมื่อคืนนะครับ 3-2 โดยพี่โดล่อไปคนเดียว2ประตูซะด้วยครับฟอร์มเจ็บแมวเวลวับเราต้องบอกว่าอนาคตของพี่โดในวัย 38 ปีไม่แน่นอนนะหลังจบฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีก่อนแต่โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือของโปรตุเกสยังไว้วางใจพี่โดและให้เขาเป็นส่วนสำคัญของแผนการนำทีม โรนัลโดยิงไป7ประตูในรอบคัดเลือกของศึกยูโรและตอนนี้เขาทำไปแล้ว125 ลูกจากการลงสนาม202 เกมให้กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ โรนัลโดหวังว่าตัวเขาจะไม่เจอปัญหาและอาการบาดเจ็บตลอดช่วงเวลาหลังจากนี้เพื่อที่ได้ช่วยโปรตุเกสไปเล่นศึกยูโรปีหน้ามาฟังสิ่งที่พี่โดได้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าผมหวังว่าจะได้ไปเล่นยูโร 2024 นะเพราะยังเหลือเวลาอีกเยอะมากผมหวังว่าผมจะไม่มีปัญหาอะไรหรือพบอาการบาดเจ็บผมหวังว่าจะได้ไปเล่นผมย้ายออกจากประเทศโปรตุเกสตั้งแต่อายุไม่มากแต่ที่นั่นยังเป็นบ้านของผมพวกเขาสนับสนุนผมในทุกสนามที่โปรตุเกสชาวโปรตุเกสควรได้รับการแสดงความยินดีด้วยเพราะการต้อนรับที่พวกเขามอบให้เราและผ่านการเข้ารอบนี้และยังมอบการผ่านเข้ารอบในครั้งนี้เป็นของแฟนบอลด้วยเหมือนกันผมจะเดินทางไปที่บอสเนียด้วยนะแต่ไม่รู้หรอกว่าโค้ชจะตัดสินใจยังไงผมจะพร้อมลงสนามให้กับทีมชาติเสมอผมรักที่ทำแบบนั้นและไม่ว่าโค้ชจะทำอะไรก็ตามนักเตะทั้ง24คนพร้อมช่วยเหลือ โปรตุเกสจะเจอกับบอสเนียในคืนวันจันทร์และคาดหมายว่าจะมีการปรับนักเตะหลายตำแหน่งเนื่องจากผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับเมื่อคืนครับพี่โดเนี่ยล่อไป2ประตูแบบแจมแมวแวววับเลยครับโอ้โหกระโดดท่าดีใจประจำตัวสู้ โอ้โห นั่นเลยครับพี่โดเมื่อคืนนี้เฉิดฉายเป็นอย่างมากเลยต้องยอมรับฟอร์มนะครับ อายุอานาม38ปียังแจ๋วจริงๆครับอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปให้ CY7 โอ้ยขออภัยจัดไปให้ CR7 จัดไปยาวๆเลยครับ